โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ช่องโซแซน ซี เอ็กซ์ นะครับผมเกม Roblox Blox Fruits นะครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่โลกสองนะครับ เวลเจ็ดร้อยนะครับผมโอเคผมได้ทำการฟาร์มไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> ฟาร์มไปแล้วรอบหนึ่งลืมปิดเพลงที่จริงอ่านไปแล้วเปิดคลิปไปแล้วด้วยลืมปิดลืมปิดเพลงด้วยนะเออกลัวเอาใหม่ <laughs> โอเคนะอ่าตอนนี้เรา เอ่อ เออผมเพิ่งสุ่มผลไปเนาะได้ผลอันนี้ป่ะ ผลแสงได้เป็นผลแสงมาเนาะทุกคนโอเคเอาเอาโอ้โหโอ้โห ตัวตึงตัวตึงครับทุกคน <laughs> ตัวตึง เออวิ่งผ่านเข้ากล้องเออมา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 เล่นเลยดีกว่าเสียเวลาว่ะเสียเวลาเกินมา อืมโอเคอันแรกมา มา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  มาดีมาดีนุ่มมาดีนุ่ม มาดีนุ่ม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  มาดีนุ่มมาดีมาดีมามา ลากมาลากมาเดินช้าชิบหายเลย ท้อว่ะ เดินช้าว่ะ skill X ไปแล้วก็ V แล้วมึงจะเดินวิ่งไปไหนล่ะสลับไปไหนถามจริง เนี่ยเห็นไหมมันวาร์ปไปที่เดิม เบื่อตรงนี้ มาลากมาลากมาครับลากมา ลากมาลากมาลากมา ลากมา อย่าวาร์ปแล้วกัน อย่าวาร์ปไปที่เดิมแล้วกัน ถามจริงโอ้ยอุกเกือ ถามจริงจะใช้แล้วไปไหน เกลียดตรงนี้แหละทุกคน เรียบร้อยครับผม โอเคมา อัพ เออโอเคผมลืมบอกเออเราจะอัพพลังป้องกันเนาะ ไปเป็นห้าร้อยพอถึงห้าร้อยปุ๊บ ก็จะมาอัพพลังโจมตีนะครับผมโอเค มาเดี๋ยวผมตัดไปตอนทำ quest นี้เสร็จเลยแล้วกัน ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะทุกคนโอเคไป เจอกันครับอ่าโอเคครับผมเมื่อกี้มีคนเอ่อให้ผลให้ผลพระมานะครับผมนะเออนี่นะครับมีคนให้ผลพระมาเฮ้ยโคตรใจดีอ่ะมีคนที่ดีมากเลยเจอคนโคตรดีเนี่ยคนชื่อนี้ครับเนี่ยไอคนชื่ออะไรวะเอ่อคนท็อปนี่ครับเนี่ยคนเนี้ยเออสิบเก้าเลยเนี่ยเออเนี่ยเออโคตรดีอ่ะ <laughs> โอเคครับผมนะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะได้กินเลยเนาะมาเรากินเลยกินเลยครับทุกคนกินเลยปั๊บเรียบร้อยเข้าปากไปแล้ว <laughs> เย่เดี๋ยวผมขึ้นคลิปที่เขาเอ่อให้ผลมาเนาะผมไปขอผลมา <laughs> เออเดี๋ยวขึ้นให้ดู เฮ้ยมีคนใจดีให้ผลพระมาครับทุกคน ดีเกนส์ดีเกนส์มาเราก็ รับค่าพลังกันเราจะรีเลยเนาะ เพราะว่าเราใส่โค้ดรี stack มา นานแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้รีเลยอะโอเคเราจะอัพเป็นสายอะไรเดียวสายดาบไหมสายดาบแล้วกันเนาะโอเค รีเลยปั๊บโอเคสายดาบ ประมาณหนึ่งพันได้ไหมทีละห้าสิบก่อนแล้วกันปั๊บก็ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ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 โอเคห้าร้อยแล้วก็อันนี้ปั๊บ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 โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับผม <laughs> ประมาณนี้ครับผม อ่ะแล้วก็ใช้ item ประดาบออกมาเลยที่เออเราได้ไปตีแชงคูดมาในคลิปที่แล้วเนาะมาเออเออคือความชำนาญเรายังไม่ได้อัพเลยเลยนะครับโอเคมาเรามีพระเราก็ฟาร์มเลยรออะไรครับรออะไรอะแปลงร่าง เอ้า มาแล้วจ้าแปลงร่างเออนี่ครับแล้วก็เปิดไฮคิดีจ้าดีจ้าดีจ้าครับทุกคนดีจ้าเออเราลากลากลากมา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 ปั๊บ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 ตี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 ปั๊บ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 โอ้ความชำนาญขึ้นรัวๆครับทุกคนหน่อย quest จะเสร็จแล้วครับผม เหลืออีกสี่ตัวก็จะครบเจ็ดร้อยสี่เอ้ยยี่สิบห้าแล้วมาเรียบร้อยครับผม quest ต่อไปเรียบร้อยครับผมมาตอนนี้ผมอัพพลังเอ่อพลังดาบอย่างเดียวเลยนะครับเออก็พลังพวกนี้ยังไม่ได้อัพเลยเอาแต่พลังดาบเลยอย่างเดียวมาไป quest ต่อไปเลยเป็น quest ค่ายอะไรเนี่ย รับเรียบร้อยไม่รู้ว่ะน่าจะตรงนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ อันนี้ใครวะเนี่ยก็ กี่ตัวเนี่ยสามตัวมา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 ไม่โดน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 มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ เอ้า เดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ยติดบั๊กเชยอันนี้ใครวะเนี่ยเรียบร้อยครับผม quest เอาพลังผลอย่างเดียว <laughs> เอาอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยตีอะไรอ่ะ ตีไม่อ่ะอะไรอ่ะแบกดันพระเอาไหมเฮ้ยมีคนแบกดันพระครับทุกคนเฮ้ยเอาเรื่องเตอะเฮ้ยมีคนแบกดันพระครับทุกคนกะว่าคลิปหน้าจะมาแดะดันพระสักหน่อยมีคนแบกดันพระเฉยเลยได้ได้ได้เฮ้ยเอาว่ะใจดีเกินแล้วก็ใจดีด้วยไง เอาเรื่องเตอะเฮ้ยเขาใจดีเกินครับทุกคน อุ้ยมาว่ะแล้วเขาก็พาไปดันไอ้ดันอะไรไงดันพระตื่น เย็ดเข้เอาเรื่องเตะเฮ้ยดีเกินมีคนดันพาดันพระแต่คูณสองจะหมดวะแล้วเนี่ยแย่ละคูณสองจะหมดเอาว่ะคุณพาดันพระตึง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 น่องตึงน่องตึงน่องเย็ด เอาว่ะ เฮ้ย เอาผิดผิดดันเอา <laughs> เอาผิดตัวผิดตัว โอเคขึ้นมาเลย สวยเพื่อนจำสีไม่ได้อะโทษทีตอนนี้รอรอเขาอันนี้นะรอเขาแบบกำลังชิปไปดันเนาะ นี่ไงมาแล้วเจ้าเหลืองเตอะ โคตรเหลืองอ่ะ เกินคีใช้ไม่ได้นะทุกคน ใช้ได้แต่ฮาคิไอเนี้ยฮาคิเกาะ ตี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  ตีตีอุ้ยอุ้ยจะตาย หลบจ้าหลบจ้าจะตายจ้า ไม่ได้จ้าจะตายตายทิ้งไม่เอานะเว้ยก็ใจดีอะ ร้อย ไปก่อนต่อไปครับตัวนี้ไปไม่ได้นะเพราะว่าเลือดเลือดน้อยมากเลยไปไม่ได้จะขึ้นเรือได้ไหมไอ้ขึ้นยังไม่ได้เรือเนี่ยอยู่ได้เลยอันนึงไงอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวขี่เรือรอกัน เดี๋ยวขี่เรือรอ เดี๋ยวขี่เรือเล่น เดี๋ยวขี่เรือเล่น <laughs> ขี่เรือเล่น ได้เลย <laughs> ขี่เรือเล่นมีคนช่วยแบกดันก็ดีอย่างนี้นี่เองมีคนช่วยแบกดัน เอาว่ะแต่ว่าจะทำคลิปเอ่อ คลิปต่อคลิปคลิปหน้านะอันนี้มีคนพาดันไง ก็ดีเกินไงจัด คนใจดีให้ผลให้ผลไม่พอนะให้ผลไม่พอพาดันด้วยโคตรดี ดีจ้าเรื่องเตะอืม ตอนนี้ครูดาวจะหมดแล้วไม่เป็นไร ได้อยู่เราก็ดูครับดูครับดูเขาดันดูเขาพาเงือกี่ดอกกี่เกาะแล้ววะอ๋อตอนนี้เกาะที่สาม มาแล้ว เอ๊ะตึงว่าก็มีเจ้าทะเลเขาเสกได้เนาะประมาณแบบสิบสิบขึ้นอ่ะเขาจะเสกได้แบบถ้าหัวสิบล้านขึ้นอ่ะ แป๊บเดียวอ่ะทุกคน <laughs> คือแบกนั้นแป๊บเดียวอ่ะ โคตรดีอันนี้คูณสองแล้วหมดแล้วแย่แล้ว นี่ไปเกาะสี่ว่ะไปเกาะ น่าจะเกาะสุดท้ายแล้วน่ะดูทรงแล้วเราจะคอยอยู่ห่างๆสู้ๆครับ <laughs> สู้ สู้ สู้ๆครับกำลัง ใจให้ครับผม <laughs> เอาเรื่อง โอ้โอ้โอ้อุ้ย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  โดนทีเดียวตายเลยไหมน่ะ เอ็ดเค แรงเกินบอสบอสบอสครับทุกคนบอสดูได้เลยปะต้องเข้าไปใกล้ๆมันถึงจะเห็น บอสบอสครับทุกคนเจ็ดตึงเกินเจ็ดโอ้ของครบของโอ้โหเขารวยมากเลยนะทุกคนดูทรงแล้วเวอร์วังอลังการงานสร้างเออเฮ้ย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  เฮ้ยอย่ามาหากูกูไม่ได้ แล้วมันใช้เท่าไหร่ม่วงวะน่าจะห้าร้อยปะ skill แรกน่าจะได้เลยหรือเปล่าก็สู้เดคือมันตายยากมากอุ้ยอ้าว กำลังจะพูดเลยว่าตายยากตายซะงั้นโอเค อันแรกเนาะแล้วก็แน่นอนห้าร้อยปั๊บ สวยกดอันแรก <laughs> ขอบคุณมากเลย อันนี้ผมรู้แล้วแปลงร่าง เจ็ดตึงเกินเฮ้ยขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับเจ็ด <laughs> ฟาร์มได้ ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากเลยใจดีมากๆเลยนี่คนใจดีครับคนใจดีนี่มีคนใจดีมาแบกครับ ตึงเกินอี <laughs> ฟาร์มต่อละ <laughs> ฟาร์มต่อละ สังคมดีๆต้องอย่างนี้อาจจะมาเดี๋ยวแปลงร่างโชว์เลยแปลงร่างทดสอบว่ามัน แรงมากเลยนะเนี่ยไม่ใช่ว่าแรงเด็กมันฟาร์มง่ายมากเลยบอกให้จะฟาร์มง่ายมากตีเราไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ เออแล้วมันสามารถลงน้ำได้ด้วยนะเห็นปะลงน้ำมันจะไม่เป็นไรนะทุกคนโคตรดีอะ แต่ตัวนี้กูลงน้ำแล้วมัน ใช้ skill มัน bug เนี่ย งงมากมากงงมากใช้ skill แล้วมัน bug ทะลุลงไปอะงงมากเลยเฮ้ยโคตรดีทุกคนโคตรดีโคตรดีดีเกินต้านต้านเกินดีไม่อยากใช้ skill แรกเลย เดี๋ยวมันพุ่งลงดินกี่ตัวเนี่ยสองตัวปะสามตัวหรือเปล่า น่าจะสามตัวเอ้ยสองตัวดินี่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 เรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยโอเคเอ่อ up อะไรดี up พลังดาบแล้วกันชอบใช้ดาบผมชอบใช้ดาบอุ้ยไม่ใช่ <laughs> ดาบครับดาบดาบเออโอ้ พูดอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่ทำ quest นี้เสร็จเลยแล้วกัน เรียบร้อยครับผมก็ quest นี้ก็เสร็จเรียบร้อยตีบอสได้แล้วนะครับทุกคนโอเค เสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่วะกี่ทุ่มกี่ทุ่มวะไหนดูดิเป็นเวลาโอ้โหสี่ทุ่ม นะครับ <laughs> เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่านะเสียงผมอาจจะเบาๆหน่อยนะครับไม่ได้นะแม่ดานะครับผม มาเราไปตีบอสกันครับทุกคนไป เดี๋ยวครับบอสบอสจะอยู่ตรงนี้นะบอสอยู่ไม่เอ่ยฮัลโหลฮัลโหลบอสฮัลโหลบอสบอสฮัลโหลบอสอ๋อบอสไม่อยู่เรียบร้อยครับบอสไม่อยู่ <laughs> บอสไม่อยู่ครับ โอเคสวยครับบอสมาครับบอสมาสวยนี่แปลงร่างก็สาคิมา สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้ สวยอย่างนี้สวยอย่างนี้ สวยอย่างนี้ตายง่ายจังอ่ะบอสตายง่ายคือ ตายง่ายเกิน หมอตายง่ายเกินมาดิมาดิ มันก็ตายง่ายเกินอะไรบอสตายง่ายจังอะ อะไรวะเรียบร้อยบอสตายโคตรง่ายครับทุกคน <laughs> คือตายโคตรง่ายอ่ะจริงก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยอ่ะตายโคตรง่าย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปเลยดีกว่าเดี๋ยวมัน นานแล้วอ่ะเนาะมันดึกด้วยประเด็นน่ะโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับผมนะโอเคครับเจอกันครับบ๊ายบาย